สวัสดีวันตอนเช้าวันที่26มีนา63ครับพี่น้อง วันนี้บดจังจากบ่ได้เบิ่งอัปเดตต้นไม้ดนละ ไม้สร้างมนต์ผม สร้างมนต์ที่ว่าลำตรงๆเลยพี่น้องกำลังเริ่มแล้วตัวนี้ปลูกจากเม็ดเด้อพี่น้อง ปลูกจากเม็ด ปลูกจากเม็ดเพิ่น นี่แตกหน่อขึ้นมาเลยพี่น้อง แตกหน่อละแตกหน่อละ หญ้าแฝกก็สวยดีพี่น้องน้ำก็บกแห้งพอสมควรเด้อกำลังหาไดซื้ออยู่ หาเงินซื้อได <laughs> ปึ๊บบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งโดนนี่แตกแล้วพี่น้อง ไผ่สร้างมน ขึ้นมาสูงเติบเลยนี่ ไผ่สร้างมน บ่ได้รดน้ำนะครับต้นไม้แต่ว่าอาศัยปกฟางปกเฟืองนี่ครับ ถือว่าโอเคครับ ใส่สูตรปกเฟืองเลยพี่น้องเด้อ คุ้มหญ้าเลยคุ้มเฟืองเลยบ่ต้องย้านมันร้อนตายบางคนว่าย้านมันร้อนมันว่าเฟืองมันปกแล้วมันสิร้อนตาย <laughs> ผมสูตรลื่นคู่บ่ตายครับ งามดี กล้วยก็ใช้ได้ปกติกล้วยบ่รดน้ำนี่เสร็จเลยนะ กะเธอมาใช้ได้อยู่ สร้างมนต์นี่สูงเลยพี่น้อง เพียงแอวแล้วเพียงแอวแล้ว ปลูกเม็ด ปลูกเม็ด ลำนี่ท่วมหัวแล้วพี่น้อง ท่วมหัวแล้ว โอ้ สร้างมนต์สร้างมนต์ ท่วมหัวแล้ว ท่วมหัวแล้วพี่น้อง มันกำลังสิเตรียมเพาะกล้าพันธุ์ไม้ ไม้สาด ไม้ แดงปลูกอ้อมสาอยู่ครับเดี๋ยวให้มันแล้วอยู่ทั้งไม้แดงไม้สาด อันนี้ก็พะยุงครับ พะยุงก็เริ่มสวยแล้วพี่น้อง สาดแดงสะแบง นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าสาข่อย น้ำบกลงหลายแต่ว่าก็เหลืออยู่3 เมตรกว่าอยู่ดอก ของตรง ใหญ่ๆนะครับนี่ อาจจะบ่ต่ำกว่า3 เมตรกว่า บกแห้ง ใดกับพัง บ่มีหยังพิเศษมากมายครับ <laughs> มีแต่ต้นไม้ซะส่วนใหญ่ เถียงนาก็บ่ทันแล้วพี่น้องขาดงบประมาณ แล้วแต่เถียงมุงหญ้า เฮ็ดเถียงน้อยๆใส่กันสองหลัง แล้วก็ภารกิจซุมื้อนี้เก็บหมากสาดอย่างเดียว เก็บหมากสาดเก็บหมากสาด นี่ดูตัวนี้บ่ค่อยได้คุมเฟืองพุ่นนะมันหลุดออกนอกกับหญ้า บ่ใหญ่บ่คือทางฝั่งพุ่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่ๆก่อน เขตโซนทางข้างก่อนใหญ่เบิดเลยมันอยู่ไกลคนคือ ต้นกล้วยครับกล้วยหอมความดิบก็สูงแล้วพี่น้อง งามดีอยู่ใส่สูตรหอมเฟืองเลยครับ สะเดา สะเดาก็ขึ้นอยู่พี่น้อง มะพร้าวอ้ายเพิ่นบ่ปลูกให้กำลังสิขึ้นยอด ขึ้นมาใหม่ นึกว่าสิตายบ่ตายพี่น้องนี่ พะยุงก็งามพี่น้องหัวสิไคร้ใช้ได้ พะยุงใช้ได้หัวสิไคร้ใช้ได้ นี่ก็เตรียมโรงเรือนสิเพาะกล้าไม้หน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่พะยูง กล้วยกล้วยก็ใช้ได้อยู่ต้นท่อน ท่อนงามดีพี่น้องนี่ มักอีลำบ่แม่นมักกำบ่แม่นท่อน มักอีลำมักอีลำบ่ผิด มักอีลำใส่กินหนึ่งปลานี่พี่น้อง เพิ่นงามดีตัว กล้วยก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยห่อฟางอย่างเดียว เก็บภารกิจอย่างอื่น นี่เงาะก็แตกยอดพี่น้อง บ่ตายดอกเงาะ คาดว่า บ่ตายบ่ตาย บาดาลก็เจาะเรียบร้อย ใส่ท่อซีครับ ยอกๆน้ำขึ้นอยู่แต่ว่าได้เจ๋ง ต้นกล้วยก็งามอยู่ครับใช้ได้ใช้ได้ เอาบักมี่พันธุ์แหล่ๆนะครับเพิ่นมาจังได๋บุ ถ้าแม่ว่าเอามาเหน็บไว้เลยซั่นเลยเอาเหน็บข้างๆเหน็บในเฟืองนะครับข้างต้นกล้วยเพิ่นขึ้นมาเองครับเห็นบ่ ขึ้นแล้วครับนี่ เหน็บทิ่มก็ขึ้นมาครับ ปลูกง่ายๆ ผักบ่สวย <laughs> มะเขือก็พอได้กิน เตรียมถังมาว่าสิปลูกผักกิน มะเขือปลูกลงดินเลยค่ะ พอใช้ได้ครับใหญ่บ่ทันหน่วยมัน ใหญ่บ่ให้ผมกิน นี่ ใหญ่บ่ทันกินเลยมะเขือก็เด่น เขือใหญ่บ่ทันกิน นี่มะเขือ โอ้ยออกมาหน่วยหนึ่งอีกตัวนี้ใหญ่บ่ทันกินเลยมะเขือก็เด่น ปลูกสะปลูกสะปลูกทั่วทีบทั่วแดนครับพี่น้อง สอนทำไมพะยูงเนี่ยครับงามอยู่ไม้พะยูง มะหุง หุงกะ น้อยๆกำลังมาปลูกใหม่ บางนาวกะ จักสิเป็นสิหลอดส่งเป็นหน่วยหน่อยๆ ครับ เขือกะต้องใหญ่บุ แต่ว่าพะยูงนี่ ใช้ได้เด้อพี่น้อง พะยูงสอนอยู่ ต้นใหญ่เพิ่นก็เพียงแอวเด้อพี่น้อง ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม้พะยูงไม้พะยูง โอ้ยพี่น้องโอ้ย ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเงาเพิ่นใหญ่เติบด้วยนี่ นี่มา ทำปมือละตัวใหญ่กว่านี้ก็มี เขือ เอาให้เบิ่งตัวนี้ก็ได้พี่น้องดู พอก็เที่ยวหน้าพ้อกันใหม่ เที่ยวหน้าพ้อกันใหม่ อะโวคาโดยังรอดอยู่โอเค คลิปหน้าพ้อกันครับโอเคครับคลิปนี้ตัวนี้ก่อนสวัสดีครับ